โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่อง เกม Tower of Fantasy นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นแฟน เกม Genshin Impact มาก่อนนะ มันก็จะมีการพูดเปรียบเทียบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับมาพูดถึงเรื่องของสายต่างๆในเกมนี้นะครับ ก็จะไม่ ซับซ้อนเหมือนในเกม Genshin Impact มากนักที่เป็นระบบธาตุใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นระบบอาวุธซึ่งมีหลักๆอยู่ทั้งหมด 3 สาย ตรงนี้นะครับ 3 สายก็คือการ เขาเรียกว่า ลักษณะของอาวุธเนี่ยมันจะรวมกัน2ชนิด แล้วก็เกิดเป็นสายขึ้นมา อันนี้อย่างผมเนี่ยเล่นสายแท้งนะครับ ก็คือเป็นตัวอาวุธที่มีโล่ 2 อัน อาวุธที่มีสัญลักษณ์นี้ 2 อันสัญลักษณ์อาวุธไหนดูตรงไหนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์อาวุธนี่ คือเป็นธาตุเป็นสายแท้งกับธาตุไฟนะครับ ดาบก็เป็นแท้งกับธาตุน้ำแข็งนะครับ ส่วนปืนก็เป็นสาย damage นะครับ อันนี้สาย damage กับ ธาตุไฟฟ้านะครับ ถ้าใครชอบเล่น สายแท้งก็จะเป็นสวมอาวุธประเภทป้องกันอย่างน้อย 2 ชิ้นนะครับ ลด damage ก็คือถึกขึ้นนะครับ แล้วก็เจาะเกราะของศัตรูได้ดีขึ้น เราจะทำลายเกราะของ บอสอะไรเงี้ยเร็วขึ้นนะครับ และความโกรธ 800% นะครับ เราคือตัวดึงม่อนเลยนะครับ ช่วงแรกๆของเกมเนี่ยตัวดึงม่อนจะอาจจะไม่สำคัญมาก แต่ช่วงหลังๆนี่ถือว่ามีผลมากทีเดียวนะครับ ในการเล่นเป็นทีม boost การลด damage ช่วยลด damage ทั้งทีมด้วยนะครับส่วนสายอื่นๆก็นะครับนี่ damage per sec นะครับ เพิ่ม damage สุดท้าย 10% ในการเล่นแบบทีมเพิ่ม damage นี่ครับ พอหลังๆมาเนี่ยสำคัญทุกสายนะครับ ไม่ว่าสาย tank สาย damage สาย heal นะครับสำคัญหมดนะครับ หรือว่าใครอยากจะเล่นสายสมดุลก็ได้นะครับ มีอาวุธทุกประเภทก็ได้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ สายในเกม ส่วนธาตุผมว่าธาตุก็ สำคัญแต่ก็ไม่ได้มีผล มากนักนะครับสำหรับสายแท้งนะครับ แต่สาย damage ธาตุมีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็เวลาลงดันนะครับ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ เราต้องตั้งค่าอันนี้ไว้ด้วยนะครับ ตั้งค่าการจับคู่เนี่ยมันจะง่าย มันจะจับคู่ง่ายเวลาเราลงดันนะครับ ก็เลือกตามสายของเรานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง หน้าที่ของสายแท้งบ้างว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู ในสนามจริงบ้างว่าสายแท้งอย่างเราต้องเล่นยังไงนะครับ มอนก็จะตีเราตลอดนะครับแทบจะตีเราตลอดเวลานะครับ เราต้องวิ่ง แล้วหลบให้ได้นะครับ <laughs> บางทีก็หลบไม่ได้ก็ตายก็มีนะครับ ให้เพื่อนชุบเอา เนี่ยโดน damage เยอะเลย กินข้าวก่อนกินข้าวนะครับ เราต้องทำอาหารเตรียมไว้เสมอนะครับสำหรับ อาหารที่เตรียมเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารที่เพิ่มเลือดได้เยอะที่สุดอะนะครับ ก็ต้อง craft อาหารตลอด นะครับ ดึงม่อนบ้างตีบ้างนะครับ ตีบ้างวิ่งบ้างนะครับเนี่ยมันเปิดโล่แล้วบอสเปิดโล่แล้ว วิ่งครับวิ่งครับถ้ามันจะตีเราวิ่งอย่างเดียวนะครับ โอเคเห็นไหมครับเราเจาะเกาะเร็ว สายแทงจะเจาะเกาะเร็วนะครับมี skill buff มันนอนก็ใส่เลยครับ แล้วก็พัก ulti นะครับเวลามันเกาะแตกปุ๊บ บอสมันจะนิ่งฮะให้เราใส่ ulti ได้เลยนะครับ โอเคบอสหันมาแล้วนะครับวิ่งก่อนนะครับ อันนี้หลบยากเหมือนกันนะ skill แบบน้ำประตูเนี่ย ยิงครับดึงม่อนไป ดึงม่อนวนไปครับหลบ แล้วก็ดึงม่อนวนไป สังเกตว่าบอสไม่ตีใครเลยนะฮะ ไล่เราอย่างเดียว พักกินข้าวครับจะตายเอานะครับจะตายเอา โดนอีกแล้ว ดึงม่อนไปยิงดึงม่อน แล้วก็วิ่งนะครับ ยิงไปดิ ยิงไปดิวิ่งไปดิ โดนอีกแล้ว ก็เป็นอย่างนี้นะครับเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ ต้องฝึก step การหลบหน่อยนะครับ ก็บทบาทของเราก็ประมาณนี้นะครับโอ้ยโดนตบตายเลยนะครับ ต้องร้องขอชีวิต <laughs> ร้องขอชีวิตรอเพื่อนมาชุบนะครับ เวลาเล่นๆอยู่ก็ต้องดูเพื่อนด้วยนะไม่ใช่แบบปล่อยเพื่อนตายนะครับเดี๋ยวมันจะ สู้บอสไม่ไหวบอสหลังๆมาก็เริ่มยากนะครับ บทบาทของสายต่างๆก็มีความสำคัญสาย heal สาย tank สาย damage สำคัญหมดนะครับ เพราะฉะนั้น balance ทีมเวลาลงดันเนี่ยหรือลงกิจต่างๆสำคัญ ก็ปิดฉากฮะจะตายละ เรียบร้อยนะครับ เอามาดูนะครับเปอร์เซ็นต์ damage ที่เราได้รับนะครับจะสังเกตว่าเราเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับแล้วก็มี heal จากการกินข้าวนี่แหละครับ heal จากการกินข้าวนะครับแล้วก็มี heal จากเพื่อน ประมาณนี้นะครับสำหรับสายแท้ง นะครับ